เหตุการณ์เริ่มเข้าสู่ความชุลมุนมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเหล่าผีดิบได้เพิ่มจำนวนขึ้นมาจนแออัด ทำให้ทั้งจอมอาคมและพรานหนุ่มต้องถอยหลังหันมาชนกัน แล้วกัดฟันโจมตีตอบโต้เป็นพัลวัน ปู่เวทใช้มีดหมอฟันผีดิบตัวแล้วตัวเล่าให้สลายวิญญาณไป ชนิดที่เรียงรายตัวแม่นยำ พวกมันเหล่านั้นล้วนหัวขาดลำตัวแหว่งหรือไม่ก็บาดแผลฉกรรจ์ไปทุกส่วนสัตว์ทั้งสิ้นและแปลสภาพเป็นควันไป แต่ทว่าจำนวนของพวกมันเหล่านั้นกลับไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่น้อย รังแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่ร่ำไป ฝ่ายพรานแสวงเองก็ชักอ่อนแรงลงไปอยู่รอมร่อ เพราะเขาทั้งถีบสกัดและหลบหลีกไปมาอย่างไม่ได้พักหายใจหายคอเลยสักระยะ แต่ไม้หวายอาคมก็ยังให้ผลดีชะงัดนัก เพราะไม่ว่าเขาจะหวดลงไปบนร่างของพวกมันเมื่อไร เหล่าอมนุษย์ก็จะกรีดร้องแล้วลับหายไปอย่างฉับพลัน มีอยู่ตนหนึ่งที่กระโดดเข้ามาคว้าแขนของพรานหนุ่มเอาไว้ได้ เขาจึงตัดสินใจต่อต้าน กระชากมันเข้ามาหาตัว หันหลังใช้ศอกกลับซัดเข้าไปที่บริเวณขมับของมันเต็มแรง แล้วเอี้ยวตัวกลับมา สลัดแขนออก พลางบรรจงถีบเข้าที่กลางยอดอก ให้มันหงายผลึงลงไปกับพื้น แล้วกระทืบมันซ้ำๆไปหลายๆที จนหนำใจ พร้อมโน้มตัวลงไป กระชากคอมันขึ้นมา จ้องหน้าอย่างเดือดดาล แล้วลำดับต่อมา ก็ผลักให้มันเสียถลาพ้นตัวไป รีบพุ่งปาดเข้าหา ใช้ไม้หวายอาคมกระหน่ำตีอย่างบ้าเลือด เจ้าผีดิบก็ร้องกวักด้วยความทุกข์ทรมานอย่างยิ่ง ก่อนจะสลายกลายเป็นกลุ่มควันไปในทันตาเห็น ฝ่ายปู่เวทเองก็อำมหิตไม่ใช่ย่อย ในขณะเดียวกันที่มีผีดิบถึงสองตัวแล่นพรวดเข้ามาหาแก หมายจะกระโดดขบคอเอาให้ได้ ฝ่ายจอมอาคมเฒ่าก็ก้มตัวเบี่ยงหลบอย่างปุบปับฉับไว แล้วถอยฉากออกไปเสียทางหนึ่งทำให้พวกมันพลาดท่าหัวขมำไปคนละทิศคนละทาง แต่พอหันมาอีกที ปู่เวทก็ปรีเข้ามาตันหน้าพวกมันไปคนละหนึ่งหมัด จากนั้นจอมอาคมจึงจับผีดิบตนหนึ่งเอาไว้โน้มประชิดเข้าหาตัวอยู่ในท่วงท่าล็อกคอ แล้วใช้มีดหมอลงอาคมที่อยู่ในมืออีกข้างหนึ่ง แทงฉึกเข้าไปตรงบริเวณกลางกระหม่อมด้านบนของผีดิบตนนั้นจนมิดด้าม แล้วรีบกระชากออกมาโดยฉับพลัน พร้อมคลายวงแขนที่ล็อกคอมันออก ปล่อยให้เจ้าซากศพเดินได้ร้องอากทรุดตัวลงไปนอนดิ้นกับพื้น ชักกระตุกอยู่เสี้ยววินาที จนกระทั่งร่างของมันได้หายวับไป เหตุการณ์ต่อสู้ดำเนินไปร่วมๆ5 นาทีเห็นจะได้ฝ่ายมนุษย์ทั้งสองซึ่งมีจำนวนด้อยกว่าก็ยังคงต้านทานได้อย่างถึกทนลำดับต่อมาพรานแสวงก็เห็นจอมอาคมยืนสงบนิ่งตัวตรงอย่างสำรวมหลับตาลงพลางนำมีดหมอประกบพนมมือไว้พร้อมกับสวดบทคาถาเสียงดังงึมงำฟังไม่ได้สับแต่ทว่ากระแสเสียงแห่งมนตรานั้นกลับน่าสดับแลดูมีมนต์ขลังจนพาให้ขนลุกอย่างไรพิลึก ในขณะที่หมอทำเท่ากำลังร่ายเวทอาคมอันยาวเหยียดอยู่นั้นหมู่แมกไม้รอบๆทิศทางก็พลันบังเกิดอาการไหวเอ็นไปมาอย่างกับมีใครมาจับเขย่าอย่างน่าพิศวง มีกระแสลมพายุพัดอู้ขึ้นมาชนิดปัจจุบันทันด่วนจนฝุ่นผงธุลีดินลอยขึ้นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ ทางด้านฝ่ายพวกผีดิบทั้งหลายบัดนี้กลับชะงักแข็งทื่ออย่างกับหุ่นปั้นไปเสีย ไม่มีการเคลื่อนไหวขยับเขยื้อนกายใดๆจากพวกมันเหล่านั้นทั้งสิ้น พลันบังเกิดแสงฟ้าแลบและเสียงร้องคำรนคำรามกัมปนาทกึกก้องขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ใจ พลานแสวงมองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ด้วยความตะลึงพึงเพลิดจนถึงกับปากอ้าค้างรู้สึกหนาวหนาวร้อนๆอยู่ในกายขนลุกขนชันขึ้นมาอย่างประหลาด ครู่ใหญ่ๆต่อมาปู่เวทก็ค่อยๆลืมตาขึ้นทั้งที่ปากยังคงภาวนาบทสวดอยู่อย่างไม่ขาดระยะ และชั่วอึดใจเดียวนั่นเองแกก็กำหนดจิตให้มั่นคงแน่วแน่จากนั้นแกก็จัดการโยนมีดหมอขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศเบื้องบนและทันทีที่มีดหมอได้ลอยขึ้นไปดังใจหวังนั้นมันก็ได้เปล่งแสงรัศมีสีทองออกมาจนสว่างจ้าไปทั่วบริเวณแล้วหมุนคว้างกลางอากาศอยู่ควับๆราวกับกรงจักรซึ่งกำลังถูกแรงกระแทกทำให้เคลื่อนที่ ต่อมามีดหมอเล่มดังกล่าวนั้นก็พลันได้ลอยตัวพุ่งละลิ้วเข้าไปห้ำหั่นเฉือนร่างของผีดิบทุกตนที่ยืนเรียงรายสลอนกันอยู่รอบด้านอย่างรวดเร็วจนแทบจะมองตามไม่ทัน ได้ยินเพียงเสียงคมมีดที่บาดเข้าเนื้อของอมนุษย์เหล่านั้นดังอยู่ฉับๆพร้อมๆกับมีเลือดกระเซ็นบ้างและทะลักออกมาให้เห็นอยู่ร่ำไป เคล้ากับเสียงร้องโอดโอยอันน่าเวทนาเป็นที่สุดและมีกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งชวนพายอยากจะอาเจียนเป็นอย่างยิ่งอวัยวะทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นแขนขาศีรษะลำตัวของพวกเหล่าสัมภเวสีลูกสมุนของผีหาก้อมต่างกระเด็นกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง ร่างของพวกมันต่างขาดออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยจวบจนกระทั่งดวงวิญญาณของเหล่าผีดิบพวกนั้นค่อยๆได้เลือนหายไปจนหมดสิ้นมีดหมออันทรงฤทธิ์ของจอมอาคมเฒ่าจึงได้ค่อยๆลอยกลับคืนมาสู่มือของแกดังเดิม โอ้โหไม่น่าเชื่อฝีมืออาคมของพ่อปู่นี่สุดยอดเลยครับนี่ถ้าพ่อปู่ใช้วิชานี้ตั้งแต่แรกป่านนี้เราก็คงฝ่าฝูงผีดิบเมื่อตะกี้นี้ได้อย่างง่ายดายแล้วนะครับเนี่ย พลานแสวงว่าพลางยิ้มร่าประกายตาเลื่อมใส หลังจากที่ได้รับชมเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์ใจเมื่อคู่จบลงหมาดๆแม่ไอ้นี่เอ็งชมหรือหลอกด่าข้ากันแน่วะ ก็ข้าเคยบอกแล้วไง ว่าไม่อยากจะใช้พลังจิตหรืออาคมให้สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนักเพราะการต่อสู้กับวิลาปีศาจนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย หากพลังจิตของข้าไม่กล้าแกร่งพอแล้วก็มีหวังพลาดท่าเสียทีได้ง่ายๆเหมือนกัน ฉะนั้นกักไว้ใช้ในยามที่เหมาะจะดีกว่า save ตัวเองไว้ก่อนมีชัยไปกว่าครึ่งเข้าใจไหม ปู่เวทตอบพลางถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ด้วยความเหนื่อยอ่อน ในขณะที่ตนเองกำลังเก็บมีดหมออาคมคู่ใจลงในย่ามอยู่ยึกยัก ครับผมเข้าใจแล้วครับพ่อปู่ พลานแสวงว่าพลางหัวเราะแห้งๆหน้าเจือน เอาละเราเดินไปต่อเถอะอีกแค่ไม่กี่ร้อยเมตรก็จะถึงจุดที่ไอ้หนุ่มพี่มารนั่นมันอยู่แล้ว เฮ้อไอ้ผีหาก้อมนี่มันมักจะให้ลูกสมุนของมันมาถ่วงเวลาเราอยู่เรื่อยเลย ให้ตายสิน่ารำคาญชะมัด ครั้นได้ยินหมอทำเท่ารบเร้าเคล้าการบ่นมาเช่นนั้นพลานแสวงก็ไม่รอช้าพยักหน้าตอบรับงึกงักอยู่เงียบๆแล้วคนทั้งคู่ก็เร่งก้าวเท้าออกเดินทางตามหาตัวพี่มารกันต่อในทันทีณดงไผ่ยักษ์อันยืนแห้งตายจนเหลืองกรอบใกล้ๆกันกับบริเวณป่าช้าท้ายหมู่บ้านพี่มารผู้ซึ่งบัดนี้กำลังหลงไหลเคลิบเคลิ้มอยู่ในภวังค์ด้วยต้องมนต์สะกดจากอำนาจลึกลับได้เดินตามร่างของมณีต้อยๆราวกับเด็กขี้แงติดแม่ระหว่างทางเขาพูดพร่ำแต่คำว่ารักอันหวานซึ้งแก่หญิงสาวไม่ขาดปากชนิดที่หากใครได้ฟังแล้วเกิดอาการเลี่ยนมวนท้องจนอยากจะอาเจียนเป็นแน่ ตัวเขาเปรียบเสมือนสุนัขที่กำลังมัวเมากับรสชาติของเนื้อสัน เขาไม่รู้ตัวเลยแม้แต่นิดเดียวว่าอันตรายกำลังปรากฏอยู่เบื้องหน้าอย่างประจักษ์ชัดเจนเสียแล้ว มณีครับนี่คุณจะพาผมไปไหน พิมานส่งคำถามออกไปยังหญิงสาวเสียงแผ่วๆหยุดเหรอ น้ำเสียงเยือกเย็นกังวานหน้าขนลุกแปลกๆในขณะที่หล่อนได้หยุดเดินพอดีและทั้งๆที่อยู่ในท่าซึ่งกำลังหันหลังให้กับฝ่ายชาย เจ้าหล่อนค่อยๆหันหน้ามาอย่างช้าๆทีละนิดทีละนิดจนกระทั่งสายตาของคนทั้งคู่ได้ประสานต่อกัน มันชิดใกล้แบบชนิดที่สัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นๆ เท่านั้นเองชายหนุ่มก็ถึงกับต้องร้องจากผงะหงายท้องก้นจ้ำเบ้า ถอยกลูดหนีห่างจากร่างของอีกฝ่ายออกไปในบัดดล เพราะร่างที่กำลังยืนจังก้าเด่นทะมึนในเงามืดต่อหน้าเขานั้นหาใช่ร่างของมณีตามที่ตนคาดคิดเอาไว้ในตอนแรกไม่แต่มันเป็นร่างของใครก็ไม่รู้ซึ่งมีลักษณะเป็นชายรูปร่างสูงโปร่งคนหนึ่งแก้มตอบผิวสีน้ำตาลไหม้มนๆแววตาลึกโหลกลมโตอย่างคนที่อดหลับอดนอนมาเป็นสิบสิบชาติ ผมเผ้ายาวกระเซาะกระเซิงรุงรังจมูกแบนบี้ริมฝีปากหนาและดูน่าเกลียดน่ากลัวเป็นอย่างยิ่งอวัยวะทุกสัดส่วนบนใบหน้าของชายคนนั้นแทบไม่มีความเป็นผู้คนอันมีจิตซึ่งปกติปรากฏให้เห็นอยู่แม้แต่น้อย ในชั่วเสี้ยววินาทีหนึ่งความทรงจำวัยเด็กของพี่มารก็พลันแล่นแวบเข้ามาในหัวอย่างฉับพลันทันใด เหตุการณ์อันร้ายแรงบางอย่างในช่วงเวลานั้นตามมาหลอกหลอนเขาจนทำให้ต้องหวาดผวาขลาดกลัวแทบคลั่งเขาร้องลั่นใบหน้าเปื้อนไปด้วยน้ำตาราวกับคนที่เสียสติ ไม่นะไม่จริงใครก็ได้ช่วยด้วย พี่มารแหกปากร้องลั่นด้วยความรักตัวกลัวตายเข้าขั้นสุดชีวิต พลางลากสังขารให้หลีกมาจากชายผู้อยู่ตรงหน้า ให้ตายเถอะทุกอย่างมันช่างบีบคั้นต่อหัวใจและดำเนินไปด้วยความยืดยาดเอาเสียจริงๆในช่วงวินาทีแห่งความเป็นความตายสำหรับพี่มารทันใดนั่นเองก็บังเกิดมีลูกไฟสีส้มอมทองลอยพุ่งมาจากทิศทางใดไม่อาจทราบได้ มันลอยละเลี้ยวเข้าไปปะทะกับร่างของชายปริศนาคนดังกล่าวนั้นได้อย่างทันท่วงที ส่งผลให้ร่างอันสูงโปร่งนั้นร้องอุทานออกมาด้วยความเจ็บปวด แล้วเซถลาร่วนออกห่างไปจากร่างของพี่มารอย่างฉับพลัน ถ้ามึงคิดจะรังแกคนที่กำลังอ่อนแอกว่าอย่างไอ้หนุ่มนี่หันมาสู้กับคนที่พอฟัดพอเหวี่ยงกันได้อย่างกูไม่ดีกว่าเหรอ เฮ้อไอ้ผีปอบจำลอบกัด เป็นเสียงของปู่เวทนั่นเองที่ประกาศกล้าวขึ้นมาจากทางเบื้องหลัง และเมื่อพี่มารได้หันขวับกลับไปยังต้นเสียงก็พบร่างของจอมอาคมที่ยืนเคียงคู่อยู่กับพรานแสวงด้วยท่าทีอันขึงขัง โดยที่ฝ่ามือข้างขวาของหมอธรรมเฒ่าซึ่งยื่นออกมานั้นยังคงมีควันระเหยคลุ้งกุนๆอยู่แสดงว่าเพิ่งผ่านการใช้พลังจิตกำหนดกสิณลูกไฟให้ปล่อยพุ่งออกมาจากมือเพื่อหมายจะประทุษร้ายต่อชายลึกลับผู้นั้นไปหมาดๆนั่นเอง และภาพดังกล่าวก็ทำให้พิมานสร้างจากความหวาดกลัวและภวังค์แห่งมนต์สะกดในบัดนั้น พ่อปู่เวท นักสำรวจไพรหนุ่มอุทานออกมาเสียงสั่นๆด้วยความรู้สึกอันหลากหลายซึ่งไม่อาจจะอธิบายได้ถูก เขาสัมผัสได้เพียงแต่ว่าในขณะนี้หัวใจของตัวเองนั้นระทึกอยู่ตึกตักราวกับตีกลองเพียงอย่างเดียว แสวงพาไอ้พี่มาหลบไปก่อนเดี๋ยวทางนี้ข้าจัดการเอง ปู่เวทสั่งเรียบๆซึ่งฝ่ายพรานแสวงเองก็ตอบรับสนองแต่โดยดีรีบเข้ามาพยุงตัวพี่มารให้ลุกขึ้นแล้วพาไปเร้นกายอยู่เบื้องหลังของจอมอาคมเฒ่าเป็นการหลบหลีกเปิดทางให้ทันที ฝ่ายด้านชายลึกลับครั้นส่างจากอาการเจ็บปวดอันเนื่องเป็นผลพวงมาจากลูกไฟกสิณของปู่เวทเข้าให้ก็แสดงอาการไม่พอใจขบเคี้ยวเขียวฟันฮึดฮัดอย่างเดือดดาลมันได้กลายร่างกลับคืนมาให้อยู่ในลักษณะของมณีในชั่วพริบตา พร้อมควักอะไรบางอย่างออกมาจากกระเป๋าเสื้อด้านหน้าของเจ้าหลอนและเห็นไกลๆเป็นวัตถุชนิดหนึ่งคาดว่าคือหินสลักคล้ายๆกับสัตว์สี่เท้าสองตัวขนาดเล็กๆเท่าหัวนิ้วโป้งสีดำทะมึนล้อกับแสงจันทร์ดูมันวาวระยับ เจ้าผีหาก้อมในร่างของมณีแบมือออกให้เห็นวัตถุนั้นเพียงเสี้ยววินาที แล้วรวบกำเข้าหากันแน่นพลางทำกิริยาเหมือนจะบริกรรมคาถาเพื่อปลุกเสก และแล้วเพียงชั่วอึดใจนั้นมันก็เป่าลมเพียงออกไปให้ต้องกระทบกับวัตถุซึ่งอยู่ภายในกำมือนั้นบางเกิดเป็นควันสีดำพุ่งออกมาสองกลุ่มก้อนหมู่ควันดังกล่าวนั้นเริ่มจับตัวกันเป็นรูปร่างของสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งจากสัตว์ที่คลานสี่เท้าเพียงพอเห็นได้เป็นรูปทรงหยาบๆก็พลันกลายเป็นแมวดำตัวใหญ่เท่าลูกม้าขึ้นมาภายในทันทีนั้น ช่างเป็นภาพที่น่าตื่นตะลึงต่อสายตาเป็นอย่างยิ่ง และบัดนี้แมวดำขนาดเคืองทั้งสองตัวนั้นมันได้เดินวนเวียนไปมาพร้อมส่งเสียงขู่คำรามก้องกังวานอย่างประสงค์ร้ายอยู่ต่อหน้าปู่เวทเป็นที่เรียบร้อยสมบูรณ์แล้ว พยนต์ศิลาเหรอ ไม่เลวนี่ ปู่เวทพึมพำเบาๆได้ถ้าทำอย่างนี้ก็แสดงว่ามึงต้องการจะประลองวิชากับกูสินะ ดีเดี๋ยวเจอของกูบ้าง กล่าวจบจอมอาคมไม่รอช้ารีบควานหาบางสิ่งภายในย่ามอยู่ครู่หนึ่งครั้นหยิบขึ้นได้ก็นำออกมาไว้ในมือเผยให้เห็นเป็นห่อผ้ายันสีแดงขนาดเล็กๆเท่าฝ่ามืออันหนึ่ง ซึ่งถูกจานไว้ด้วยอักขระภาษาธรรมล้านช้างโบราณสีดำ แลดูเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่งแถมที่ห่อผ้านั้นยังมีด้ายสายสิญจน์สีขาวพันเอาไว้อีกชั้นหนึ่งเสมือนเป็นการทำพิธีสะกดทับตรึงกันเข้าไปเป็นขั้นที่สอง และโดยไม่ให้เสียเวลาใดๆจอมอาคมก็เริ่มภาวนาท่องคาถาขึ้นเสียงดังพึมพำพร้อมๆกับสองมือที่เคลื่อนไหวเพื่อกระทำการแกะคลายปมด้ายสายสิญจน์และคลี่ผ้ายันออกเล็กน้อยเผยให้เห็นวัตถุภายในนั้นเป็นติ่งหน่ออ่อนๆของต้นกล้วยชนิดหนึ่งซึ่งใสงามแวววับปานแก้วแต้มสี และครั้นได้กล่าวคาถาอันจบถ้วนกระบวนความแล้ว ปู่เวทก็กล่าวขึ้นเสียงขรึมเข้มว่า พลายตานีลูกพ่อเจ้าจงปรากฏกายออกมาณบัดนี้ พอสิ้นประโยคภายในทันตานั้นติ่งหน่อกล้วยที่อยู่ในมือของจอมอาคมเฒ่าก็บังเกิดแสงสีทองประกายออกมาเจิดจ้าอยู่วาบหนึ่งแล้วก็พลันปรากฏร่างของหญิงสาวล่องลอยออกมาจากวัตถุนั้นเป็นที่น่าตื่นเต้นอย่างที่สุดทุกคนในที่นั้นเห็นว่านางเป็นหญิงสาววัยแรกรุ่นที่งามชดช้อยจิ้มลิ้มหาใดเหมือนผิวสีขาวปานหยวกกล้วยแก้มและปากแดงระเรื่อในตาคมวาวเป็นประกายเล้นลับคิ้วโก่งดกหนาเข้มจมูกเล็กผมยาวสยายดำขลับเงางามรูปร่างอรชรอ่อนแอนสวมเครื่องแต่งกายในแบบฉบับของหญิงไทยในยุคโบราณผ้าสบายสีตองอ่อนๆเฉียงไปทางบ่าซ้ายกิริยาดูแลเรียบร้อยน่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งและจนกระทั่งที่นางได้ปรากฏกายออกมาอย่างชัดเจนทุกสัดส่วน และลอยทรงตัวอยู่ต่อหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนางก็หันเบี่ยงลำตัวหันมาน้อมไหว้คำนับปู่เวทอยู่ครั้งหนึ่ง พร้อมกับกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงอันหวานใสอ่อนโยนน่าเอ็นดู ลูกขอกราบคารวะเจ้าค่ะท่านพ่อไม่ทราบว่าท่านพ่ออยากประสงค์จะให้ลูกทำในสิ่งใดกระนั้นหรือเจ้าคะ จอมอาคมไม่ตอบในทันทีแต่กลับจ้องเขม็งไปยังพยนศิลาในรูปของแมวดำด้วยอาการเหี้ยมเกรียมก่อนจะค่อยๆออกคำสั่งมาอย่างเลือดเย็น เจ้าจงไปจัดการสั่งสอนพวกมันเหล่านั้นให้พ่อได้ชื่นชมเป็นขวัญตาสักหน่อยเถิดลูกรักของพ่อ เท่านั้นเองทุกคนก็เห็นว่านางพลายตานีได้หันขวับไปชายตามองพยนศิลาทั้งสองตัวนั้นอยู่แวบหนึ่งก่อนที่จะเบนความสนใจกลับมา กล่าวสนองรับต่อปู่เวทอีกครั้งราวกับเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกเซตระบบสั่งการเอาไว้แล้วโดยอัตโนมัติ ลูกขอน้อมรับบัญชาแต่โดยดีเจ้าค่ะ และแล้วในชั่วพริบตานั่นเองร่างของนางพลายตานีก็ลอยพุ่งปราดเข้าไปหาพยนศิลาอีกฝ่ายอย่างรวดเร็วนางฝ่าเข้าไปกระแทกกลางระหว่างเจ้าแมวยักษ์สีดำทะมึนทั้งสองตัวอย่างอาจหาญเกินคาด แววตาของนางดุดันทะมึงทึงแดงก่ำปานจะกินเลือดกินเนื้อ มือข้างขวาก็เงือง่าชูราเตรียมพร้อมจะประจันบานกับคู่ต่อสู้อย่างเต็มที่ ฝ่ายพวกแมวดำทั้งคู่เองบัดนี้ก็กระโดดโหยงเหยงหลบหลีกไปมากันจ้าละวันต่างส่งเสียงร้องขู่คำรามราวกับเจ้าป่าที่กำลังเกลี้ยกล่อม และพอพวกมันตั้งหลักได้ก็กระโจนเข้าใส่หมายจะฝังคมเขี้ยวขบกัดแต่ทว่าในช่วงเวลาแค่หนังตากระพริบนั่นเองก็บังเกิดเสียงดังเปรี้ยงขึ้นราวกับฟ้าผ่าอย่างกระทันหัน เพราะทันทีที่เจ้าแมวดำตัวแรกโผล่เข้าใส่ตัวนางพลายตานีพอนางไหวกายทันเข้านางก็โต้ตอบกลับด้วยการใช้ฝ่ามือข้างหนึ่งที่เหงือง่าตบฉาดเข้าไปที่บริเวณศีรษะของพยนต์ศิลาโดยแรง จนทำให้มันต้องร้องกวักดังลั่นแล้วกระเด็นหมุนคว้างลอยตกลงไปกระแทกกับพื้นดินเสียงดังสนั่นชักกระเดี่ยวดิ้นพลาดพลาดอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็ได้แปลสภาพเป็นควันสีดำลอยฟุ้งขึ้นอบอวนพร้อมกับคืนสู่สภาพซึ่งคือหินสีดำแกะสลักขนาดเล็กไปในที่สุด ส่วนอีกตัวที่เหลือก็ประสบกับชะตากรรมอันไม่ต่างกันทันทีที่มันได้เห็นเพื่อนสู่ขิตไปต่อหน้าต่อตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันก็เปล่งเสียงกันโชกขึ้นมาห้าวๆแล้ววิ่งไล่หมายจะงับร่างของนางพลายตานีอย่างบ้าเลือดเดือดดาล ฝ่ายนางตานีเองก็ไวทายาทอยู่ไม่ใช่น้อยครั้นสำเนียกได้ว่าหุ่นพยนต์ศิลาอีกตัวกำลังเกลี้ยกล่อมเต็มที่นางก็ลอยเลี้ยวลัดฉวัดเฉวียนหลบหลีกไปมาเล่นเล่เอาเถิดเจ้าล่อยั่วโทสะกับมันอย่างบันเทิงใจและในที่สุดก็รอจังหวะที่เจ้าแมวดำได้กระโดดลอยตัวเข้ามาหาตนอีกครั้งเปรียบเสมือนเป็นวินาทีทองอันเหมาะสมแล้วนางก็พลานส่งฝ่ามือมหาประไลตบเปรี้ยงไปที่ร่างของมันอย่างจัง ทำให้หุ่นพยนต์ศิลาถึงกับกระดอนแผวไปในอากาศพร้อมกับปริแตกออกเป็นเสี่ยงๆสลายร่างกลายเป็นแค่เศษหินเล็กๆชิ้นน้อยซึ่งแหลกละเอียดแทบไม่เหลือชิ้นดีภายในบัดดล เมื่อภารกิจได้ถึงคราเสร็จสิ้นนางพลายตานีก็ลอยกลับไปทรงตัวเคียงคู่อยู่ใกล้ๆกับปู่เวทดังเดิม และในวินาทีนั้นนางค่อยๆเอ่ยรายงานผลกับปู่เวทเสียงใสไปว่า เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะท่านพ่อ ขอบใจมากเจ้าเก่งมากเลยลูกรักของพ่อ เอาละจงกลับเข้าไปพักผ่อนได้ สิ้นประโยคกล่าวตอบรับจากปู่เวทจอมอาคมในชั่วพริบตานั้นร่างของนางพลายตานีค่อยๆเปลี่ยนสถานะเป็นลูกไฟสีทองแล้วลอยหายวับเข้าไปยังติ่งหน่อกล้วยในที่สุด และเมื่อเจ้าผีหาก้อมในร่างของมณีได้แลเห็นว่าพยนศิลาของตนสองตัวได้พ่ายแพ้ให้แก่พลายตานีของปู่เวทไปอย่างราบคาบแล้วมันเองก็ถึงกับตาโตหน้าซีดด้วยคงเพราะคาดไม่ถึงมีกิริยาท่าทางหลุกหลิกสายตาเลิกลากจะวิ่งออกหนีอยู่รอมร่อแต่ทว่าในจังหวะนั้นเองก็ได้ยินเสียงจอมอาคมร้องทวงขึ้นมาในฉับพลัน คิดจะหนีเหรอ ไม่มีทางซะหรอก <laughs> ทันใดนั้นเจ้าผีหาก้อมก็รู้สึกว่าได้มีวัตถุบางอย่างลอยละล่องฝ่าอากาศมาดังควับควับแล้วพุ่งเข้ารัดตรงบริเวณศีรษะของตนอย่างจริงจังจนทำให้บังเกิดอาการปวดแสบปวดร้อนอย่างถึงขีดสุดขึ้นมาโดยกระทันหันใช่แล้วเจ้าสิ่งนั้นก็คือสร้อยประคำอันศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของปู่เวทนั่นเอง ที่บัดนี้มันกำลังทำหน้าที่ตรึงร่างของมณีเอาไว้ไม่ให้ขยับเขยื้อนไปไหนได้ ยังแต่อาการทุรนทุรายแสนน่าเวทนาที่แสดงออกมาให้เห็นแต่เพียงเท่านั้น ปล่อยกูปล่อยกูเดี๋ยวนี้นะไอ้หมอผีเฒ่าปล่อยกู มณีร่ำร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดและเครียดแค้นและคนกันร่างของเธอทรุดลงกับพื้นใช้มือป้องขมับนิ้วหงิกงอเกร็งพยายามที่จะแกะสร้อยประคำของปู่เวทออกจากศีรษะของตนให้จงได้แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จเลยแม้แต่สักนิด มึงจะยอมออกจากร่างของผู้หญิงคนนี้แล้วสลายวิญญาณให้กูกำจัดแต่โดยดีไหม ปู่เวทถามขึ้นกล้าวๆในขณะที่ตนเองกำลังเดินเข้าไปใกล้ๆร่างของมณีทีละน้อยทีละน้อย ไม่กูจะไม่มีวันทำแบบนั้นเด็ดขาด ผีหาก้อมในร่างของหญิงสาวตอบกลับมาด้วยกิริยาอันมิได้ลดทอนความอหังการลงแต่ประการใด เมื่อได้ยินถ้อยคำเสมือนเป็นการปฏิเสธและท้าทายด้วยไกลๆมาจากปากของปีศาจหาก้อมในร่างของหญิงสาว จอมอาคมก็ร่ายมนตราสำทับขึ้นในทันใด คราวนี้ก็ยิ่งทำให้สร้อยลูกประคำยิ่งรัดตึงศีรษะของมณีมากขึ้นกว่าเก่าอีกหลายเท่า ส่งผลให้ร่างของเจ้าหล่อนต้องกรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียงเยี่ยงเหล่าวิญญาณบาปที่ได้รับการลงทัณฑ์จากนายทวารบาลในห้วงแห่งขุมนรก น้ำเสียงของเธอที่เปล่งออกมานั้นช่างโหยหวนแหลมเล็กบาดหูเป็นอย่างยิ่งและภาพเหตุการณ์ของเจ้าหล่อนที่แสดงออกถึงความทุรนทุรายอย่างแสนสาหัสนั้นก็พาให้พี่มารรู้สึกสะเทือนใจคลาวด้วยความห่วงกังวลจนน้ำตาแทบไหล โธ่มณี พิมานควรออกมาด้วยความสงสารแฟนสาวของตนอย่างจับใจ เขามองดูร่างของเธออยู่ทุกวินาทีโดยภายในจิตนั้นก็แฝงความเจ็บปวดเอาไว้อยู่ลึกๆ เจ้าปีศาจหาก้อมในร่างของมณีแหกปากแสดงอาการทุรนทุรายอย่างน่าเวทนาอยู่เช่นนั้นราวๆประมาณ3 นาทีเห็นจะได้แล้วลำดับต่อมาก็พลันมีเหตุการณ์อันไม่คาดคิดเกิดขึ้นเมื่อจู่ๆร่างที่เห็นว่าเป็นกายหยาบของมณีนั้นค่อยๆส่องแสงสีแดงออกมาวูบวาบพร้อมกับมีควันสีดำเคล้ากับกลิ่นอันเน่าเหม็นโชยคละคลุ้งออกมาจากร่างกายตลบอบอวนไปหมด และแล้วในชั่วพริบตาเดียวร่างของเธอก็ปุบปับหายไปในทันใดราวกับภาพฝัน เหลือเพียงสร้อยประคำของปู่เวทที่ลอยทรงค้างอยู่กลางอากาศแต่เพียงเท่านั้น บ้าจริงเล่นหายตัวหนีไปดื้อๆอีกแล้วเหรอเนี่ยพระป่าสิวะ เสียงปู่เวทสบถออกมาอย่างขัดใจครั้นมองเห็นว่าฝ่ายศัตรูได้อันตรธานหายตัวไปต่อหน้าต่อตาเสียแล้ว และภายในเสี้ยววินาทีต่อมานั้นสร้อยประคำที่ลอยทรงค้างอยู่กลางอากาศก็พุ่งฉิวเข้ามาคล้องที่คอของจอมอาคมดังเดิม ทางด้านฝ่ายพิมานกับพรานแสวงเองทำอะไรไม่ถูกไปชั่วขณะ ทั้งคู่ต่างนิ่งอึ้งราวกับหุ่นปั้นโดยเฉพาะพิมานที่ดูเหมือนว่าจะออกอาการช็อกตาค้างอย่างชัดเจนมากกว่าใครเพื่อน เอาละข้าว่าพวกเรากลับไปที่บ้านของแม่บัวลอยกันก่อนเถอะนะ ปู่เวทหันหน้ามาบอกกล่าวแก่ชายหนุ่มทั้งสองพลางนำของใส่ย่ามไปด้วย พ่อปู่ครับมณีจะเป็นอะไรมากไหมครับพ่อปู่ พิมานเอ่ยถามจอมอาคมขึ้นด้วยน้ำเสียงอันแหบพร่าสั่นเครือส่อแววความห่วงใยต่อบุคคลอันเป็นที่รักอย่างเป็นที่สุด แม่หนูนั่นนะเหรอนางไม่เป็นอะไรหรอก ข้าบอกแล้วว่าดวงจิตที่แท้จริงของนางยังคงหลับไหลอยู่ แต่ไอ้ที่เป็นนะคือดวงจิตของผีหาก้อมซึ่งมันได้มาสิงร่างแทนที่ต่างหากที่จะต้องสะบักสะบอมไม่น้อยเลยทีเดียวละ หมอทำเท่ากล่าวตอบออกมาใบหน้าแฝงรอยยิ้มเมตตาอยู่เล็กน้อย ผมเป็นห่วงเธอจังครับพ่อปู่ ไม่รู้ว่าไอ้เรื่องบ้าๆแบบนี้มันจะจบลงไปได้เมื่อไหร่ ข้าเข้าใจความรู้สึกเองนะ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้จิตของเองอ่อนแออยู่ไม่ใช่น้อยเลยละ ข้ารู้นะว่าความกลัวภายในจิตใจของเองนะมีที่มาจากอะไร และผู้ชายที่เองได้พบอันเป็นภาพลวงตาซึ่งปีศาจหาก้อมมันได้สร้างขึ้นมานะแท้จริงแล้วเป็นใคร มันเป็นปมในใจที่ตามหลอกหลอนเองมาโดยตลอดใช่ไหมล่ะ เมื่อได้ฟังคำพูดของปู่เวทที่สื่อออกมาก็รู้เห็นถึงปมภายในจิตใจของตนเป็นเช่นนั้นพิมานก็ถึงกับสะอึกชะงักไปก่อนจะกล่าวยอมรับออกมาเสียงง้อยๆหน้าจ๋อยเหงื่อตกว่า ถูกต้องแล้วล่ะครับพ่อปู่ที่พ่อปู่รู้ที่พ่อปู่เห็นมันคือปมอันเลวร้ายที่ยังคงฝังลึกภายในความทรงจำมาตลอดชีวิตของผมล่ะครับผมไม่มีวันที่จะลืมมันลงได้เลย เขาโพล่งออกมาหน้าแดงก่ำทำท่าเหมือนจะร้องไห้ เอาละเอาละไม่เป็นไร ข้าขอให้เองจงเข้มแข็งไว้ก่อนก็แล้วกันนะพี่มารเป็นลูกผู้ชายต้องอดทนไว้ให้มากๆจอมอาคมเอ่ยปลอบประโลม ครับผมเข้าใจแล้วครับพ่อปู่ ดีแล้วเอาละเรารีบกลับกันเถอะ ครับพ่อปู่ว่าแต่พ่อปู่พอจะมีแผนการที่จะรับมือต่อกรกับปีศาจหาก้อมันยังไงต่อไปบ้างเหรอครับ ก็เมื่อข้าเห็นว่าพวกเองสองคนมีพลังจิตที่กล้าแข็งกลับมาเป็นปกติตอนไหนนั่นแหละ ถึงจะสามารถดำเนินแผนการในขั้นตอนต่อไปได้ในระยะนี้ดวงจิตของพวกเองได้รับผลกระทบในการหลอกหลอนครอบงำของผีหาก้อมมันจนอ่อนแอบอบช้ำอยู่เสียมาก ดังนั้นจึงต้องอาศัยการฟื้นฟูตามที่ข้าจะพาทำในค่ำคืนนี้กันไปก่อนนั่นแหละนี่ยังดีนะที่จิตปอบเดรัจฉานวิชาอย่างมันมีแต่ความคิดที่จะกำจัดเราและเข้าครองร่างเพื่อสู่พลังชีวิตไปสืบเมื่อเชื่อวันแต่เพียงอย่างเดียวถ้าไม่อย่างนั้นล่ะก็คงได้วุ่นกันมากกว่านี้แง่ๆละยังไงเราก็จะประมาทกับมันไม่ได้เด็ดขาดเพราะตอนนี้มันก็ได้ร่างของมณีมาครอบครองเอาไว้แล้ว ดังนั้นฤทธิ์เดชของมันจึงเพิ่มมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนนักเพราะพลังงานใหม่ในร่างของมนุษย์สามารถเพิ่มความกล้าแกร่งให้กับอาคมภายในตัวของมันได้เป็นอย่างดี แต่ดวงจิตหรือดวงวิญญาณของมนุษย์ผู้นั้นที่มันสิงร่างอยู่จะไม่ได้รับอันตรายใดๆเลย อย่างดีก็แค่เหน็ดเหนื่อยหรืออ่อนแรงลงไปเท่านั้นเอง กลับบ้านพักกันได้แล้วไปไปดึกมากแล้วแถมยุงป่าแถวนี้ก็เยอะซะด้วยสิ กล่าวจบหมอทำเท่าก็เดินอาดอาดออกเดินนำหน้าพี่มารกับพรานแสวงเพื่อมุ่งกลับเข้าสู่ที่พักอย่างฉับไว ทำให้ทั้งสองหนุ่มต้องหันหน้ามองตากันไปมาด้วยความที่ยังตามอะไรไม่ทันอยู่ครู่หนึ่งแล้วต่อมาจึงได้พากันเดินตามหลังจอมอาคมต้อยๆไปโดยปริยาย ทั้งที่มีการแอบนึกขำต่อคำพูดที่แกส่งท้ายเมื่อกี้คิกคักไปตลอดทาง